สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยป หนึ่ง โดยครูจ๋า วันนี้เรายังอยู่กันที่บทที่หกเรื่อง โรงเรียนลูกช้างค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆได้อ่านคล่องร้องเล่น ในหน้า ห้าสิบเก้า นะคะ ใครที่อ่านได้ให้อ่านพร้อมกับคุณครูไปเลยค่ะ ส่วนใครที่ยังอ่านไม่คล่อง ให้อ่านตามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านเป็นแบบร้อยแก้วกันก่อน แล้วค่อยไปร้องเพลงกันค่ะ อ่านคล่องร้องเล่น ฝึกจูงหาง บทเรียนลูกช้าง จับหางออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกระไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย อ่านจบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปร้องเป็นเพลงกันนะคะ เด็กๆสามารถเปิดเนื้อร้องในหนังสือเรียนตามไปด้วยนะคะ
บทเรียนลูกช้าง
จับ
หางออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกระไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย
ฟังเพลงจบแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืม ทบทวนด้วยการอ่านอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูมีคำถามท้ายบทเรียนมาให้เด็กๆช่วยหาคำตอบค่ะ เด็กๆรู้จักลูกช้างมาหลายบทแล้ว รู้ไหมคะว่าลูกช้างกินอะไรเป็นอาหาร กล้วย อ้อย สับปะรดหรือว่างาคะ ค่ะ กล้วย อ้อย แล้วก็สับปะรดเก่งมากเลยค่ะ ไก่ล่ะคะเด็กๆ ไก่กินอะไรเป็นอาหาร ระหว่างไข่ หนอน ผัก ข้าวเปลือก ใช่แล้วค่ะ กินหนอน กินผัก แล้วก็กินข้าวเปลือกค่ะ แล้วเด็กๆล่ะคะ กินอะไรเป็นอาหารบ้าง เอาอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เพราะว่าวันนี้คุณครูให้เด็กๆทำชิ้นงานส่งค่ะ ด้วยการบอกชื่ออาหารของเด็กๆผ่านคลิปวิดีโอ มาคนละห้าอย่างนะคะ ในคลิปวิดีโอของเด็กๆ อย่าลืมแนะนำตัวก่อนด้วยนะคะ คุณครูจะรอดูค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ